วันนี้ขออนุญาตหยิบข่าวเก่า มาเล่าให้เขมรฟัง เผื่อเขมรจะรู้สึกอายนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มก่อนนอน ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมสิมาอัปเดตข่าวเก่า หยิบมาเล่าใหม่นะครับพี่น้อง ให้เขมรที่กำลังติดตามผม ณ ตอนนี้ ช่วงนี้เขมรเข้ามาติดตามช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงมากขึ้น แล้วก็มีการคอมเมนต์กันเวลาผมไลฟ์สดนะครับ ผมก็เลยจะหยิบข่าวเก่ามาเล่าให้ FC ฟัง แล้วก็เขมรที่กำลังฟังอยู่นะครับ ว่าเขมรเนี่ยสร้างวีรกรรมอะไรไว้ในประเทศไทย FC พี่น้องคนไทยก็น่าจะทราบเนาะ ว่าที่เขมรสร้างวีรกรรมไว้ในประเทศไทยนี่เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอทาน ไม่ว่าจะเป็นก่อเหตุตีกันยกพวกนั่นนี่นะครับ ในประเทศไทยที่ผ่านมา FC ก็จะเห็นนะครับว่าวีรกรรมเขมรเป็นแบบไหนนะครับ เถื่อนไม่เถื่อนก็แล้วกันนะฮะ ประเด็นที่ผมจะยกขึ้นมาเล่าใหม่เนี่ยคือ พี่น้องจำได้ไหมว่าเหตุเกิดขึ้นเมื่อนานมานี้แหละนะครับ ไม่นานมากนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิรวบแก๊งเขมรสองคน แอบแฝงเป็นนักท่องเที่ยว แล้วก็นะครับไปขโมยกระเป๋าคนญี่ปุ่นที่สนามบินสุวรรณภูมิ ที่กำลังเดินทางจะไปอุบลราชธานีนะครับ แล้วในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยคือเขามีกล้องวงจรครบหมดเลยนะครับ เขามีกล้องวงจรครบหมด แต่เขมรก็เนียนนะครับ แอบแฝงเนียน ญี่ปุ่นเขาดีใจนะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยที่สนามบินเนี่ยสามารถยึดของคืนมาให้นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ เขาดีใจ เพราะว่าในกระเป๋านี่มีทั้งเงินมีทั้ง iPad นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นออกข่าวนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เขาก็บอกว่า After that tourism police attract two Cambodian who stole the black pack bag at departure gate before boarding to อุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นข่าวในภาษาอังกฤษเขาก็ออกนะครับ ผมถามหน่อยว่า เขมรไม่รู้สึกอายเลยเหรอครับ ที่ไปก่อเหตุ ในสนามบินสุวรรณภูมินะฮะเป็นสนามบินใหญ่ด้วยนะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย แล้วก็ถูกจับในสนามบินอย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวมา ตรวจสอบกระเป๋าก็รู้ว่ากระเป๋าไม่ใช่เป็นของตัวเอง ก็ยังจะไปหยิบอีกนะฮะ ทีนี้คือพอโดนจับได้เนาะ เถียงไม่ออกนะฮะเพราะว่ากล้องวงจรเขาก็มี สนามบินสุวรรณภูมิเขามีกล้องวงจร นะครับ ทำให้ประเทศไทยนี่เสียชื่อเสียง นะครับ ถ้าจับไม่ได้นะ ถ้าจับเขมรไม่ได้นี่ญี่ปุ่นเขาก็จะมองว่าประเทศไทยนี่ นะครับมีขโมย คิดว่าเป็นคนไทย ก็เหมือนอย่างที่ขอทานที่ผ่านมา ขอทานในประเทศไทยในสนามในไอ้บนสะพานลอยที่สาธารณะ นะครับแถวตลาด ก็ทุกคนต่างชาติที่ไปเที่ยวก็อาจจะมองว่าเป็นคนไทยแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นเขมร เรื่องของเรื่อง แล้วอีกอย่างนะครับทุกคน เมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าเป็นคนจีนเป็นคนเวียดนาม ที่มากรีดกระเป๋านักท่องเที่ยวแฝงตัวเข้าไปในวัดพระแก้ว ขโมยกระเป๋านักท่องเที่ยวนั่นนี่เมื่อก่อนก็จะเป็นข่าวว่าเวียดนาม ทุกวันนี้นะครับอย่าว่าแต่เวียดนามนะเขมรนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ วีรกรรมในประเทศไทยสร้างไว้ ทำตัวเป็นอันธพาลนะครับ ทำตัวเป็นอันธพาลแบบเถื่อนๆมากันเป็นแก๊งเป็นกุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สร้างวีรกรรมไว้ในประเทศไทย แล้วก็หนีกลับกัมพูชาแล้วก็กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง คิดว่าเจ้าหน้าที่นี่จำไม่ได้ นะครับอยากทำอะไร ทำได้แล้วก็หนีออกนอกประเทศ พอกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ถูกจับนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งวีรกรรมของกัมพูชาหรือว่าเขมร ผมไม่ได้หยิบยกขึ้นมานะเพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกมันไส้เขมรมาก ชอบมาติดตามผมแล้วก็มาคอมเมนต์ในเพจผม หรือในช่อง YouTube ผมนะครับ ผมก็เลยต้องหยิบยกมาเล่าใหม่เผื่อจะได้ว่ามียางอายบ้างนะครับ ในประเทศตัวเองเนี่ย ก็มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมจะให้ดูคอมเมนต์นะ พี่น้องคนไทยเข้ามาคอมเมนต์กันก็เยอะแยะนะครับ เขาบอกว่านะครับ อยู่ในประเทศตัวเอง นะครับ ขโมยของนักท่องเที่ยวแล้วยังไม่พอนะฮะ ต้องมาขโมยที่ฝั่งไทยเลยเหรอ นะครับ ถอนวีซ่าอย่าให้เข้ามาในประเทศไทย เขาบอกนะฮะ อันนี้คือพี่น้องคนไทยที่ไปคอมเมนต์ในคลิปนั้นนะครับ หลายคนก็ว่ายกเลิกแบล็คลิสต์ไปเลย ไม่ต้องให้เข้ามาในประเทศไทย เข้ามาแล้วก็สร้างความเสียหายนะ ทุกวันนี้ไทยก็ทั้งระวังคนเวียดนามที่ไปตามห้างต่างๆนะครับ อันนี้คนเวียดนามเขาก็เป็นแบบนี้เนาะ ปกตินะครับ หลังๆมานี่คือเป็นเขมรนะครับ แล้วก็แก๊งเขมรเนี่ยเขานิยมหลักๆก็คือแก๊งขอทาน ลักพาตัวเด็กๆ เอาไปขอทานตามแยกไฟแดง สะพานลอย เช่าบ้านอยู่เป็นกลุ่มนะครับ เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยนะครับ ทำอะไรคือโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ากฎหมายไทยเป็นยังไง เขาไม่ได้รู้สึกนะครับ เขาก็คิดว่าเขาเป็นต้นตำรับไง ต้นตำรับของการกรีดกระเป๋า ต้นตำรับของการขโมยของอย่างเงี้ย คือต้องยกให้เขมร ถ้าไม่มีประเทศไทยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปขอทานที่ประเทศไหน ไปขอที่ลาวเขาไม่ให้นะ ลาวเขาก็จนนะฮะ ลาวแดงก็ไม่มีจะกิน ไปขอที่เวียดนามนี่ก็ไปได้ไหมล่ะ ไปเวียดนาม ปากดีกับเวียดนาม เวียดนามมันจัดการให้เลยนะ ก็หนีไม่พ้นประเทศไทยอยู่ดี ก็ต้องข้ามมาขอที่ฝั่งไทย สะพานลอยที่เขมรเนี่ยก็มีแล้วนี่ สร้างสะพานไว้แล้ว โชคดีแล้วนะ เขมรตอนนี้มีสะพานลอย จะได้ไม่ต้องลำบากนะฮะ ไปนั่งขอทานอยู่ในตากแดดตากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ไหวนะฮะ นี่แหละครับพี่น้อง คือพฤติกรรมของคนเขมรในประเทศไทยนะฮะ ตี 3 ตี 4 ก็ไม่นอนนะครับ เทศบาลไปกวาด หรือว่าตามกรุงเทพมหานครนะครับ ตี 3 ตี 4 นั่งขอทานอยู่ไม่หลับไม่นอนเนี่ย อันนี้ก็เขมรอีกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตาม พี่น้องนอนหลับฝันดีสุขคน สวัสดีครับ สำบายดี